วันนี้ผมมีโอกาสได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่องเดิมนะครับก็คือเรื่องของทำไมชีวิตคริสเตียนไม่ได้รับคำตอบพี่น้องฟังดีนะครับพระคัมภีร์ไม่เคยบอกว่าถ้ารับไฟพระวิญญาณเป็นรับสไตล์ที่เป็นเรียกว่าไฟพระวิญญาณแล้วจะรับคำตอบพระคัมภีร์พูดถึงคริสเตียนโดยทั่วไปนะครับว่ามีอะไรที่ทำให้คำอธิษฐานท่านไม่ได้รับคำตอบใครๆก็อยากได้รับคำตอบและใครๆก็อยากเห็นคำอธิษฐานเป็นจริงและพระเจ้าก็รักท่านและอยากให้ท่านได้รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ประเด็นเดียวเลยนะครับในสัญญาถูกระบุไว้อย่างมีรายละเอียดบางเรื่องไม่ตรงสัญญาเลยไม่ได้รับคำตอบ พี่น้องเข้าใจไหมครับดีนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยมีโอกาสมาพูดถึงพระวจนะพระเจ้านะครับในเรื่องของคำอธิษฐานที่จะทะลุทะลวงท้องฟ้าที่ถูกปิดอยู่หรือเรียกว่าทองสำริดนะครับ พระคัมภีร์นะครับได้พูดไว้อย่างชัดเจนนะครับในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับ28 23นะครับบอกว่าและฟ้าสวรรค์ที่อยู่เหนือศีรษะของท่านจะเป็นทองสำริดและแผ่นดินที่อยู่ใต้ท่านจะเป็นเหล็กนะครับในพระธรรมตอนนี้นะครับพูดถึงคำสาปแช่งที่เขียนในพระคัมภีร์อันหนึ่งนะครับที่บอกว่าทำบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้พระเจ้าไม่ได้ยินคำอธิษฐานเพราะฟ้าสวรรค์เป็นทองสำริดทองสำริดคือโลหะที่กั้นไฟไม่ให้ลงมาใน ผ่านไปได้นะครับกั้นได้ทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นพี่ตอนนี้พูดอย่างชัดเจนเลยว่า ฟ้าสวรรค์จะถูกปิด สำหรับบางคนเฉลยธรรมบัญญัติ28เป็นบริบทของการไม่เชื่อฟังพระเจ้าและสุดท้ายนะครับไม่เชื่อฟังทั้งธรรมบัญญัติและไม่เชื่อฟังทั้งสุรเสียงสุดท้ายฟ้าสวรรค์ที่อยู่บนหัวของท่านนะครับจะถูก ปิดนะครับเป็นทองสำริดนะครับจะกั้นอะไรบ้างนะครับในยากอบบทที่1ข้อ17นะครับพระคัมภีร์บอกว่าของประทานอันดีทุกอย่างนะครับถูกสุขของอันเลิศย่อมมาจากเบื้องบนและส่งมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่างพระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าพระเจ้านะครับจะเป็นคนส่งสิ่งดีจากเบื้องบนมาให้กับท่านของประทานอันดีเลิศทุกอย่างส่งมาจากข้างไหนครับ ไม่ใช่ข้างล่างนะครับจากเบื้องบนและส่งลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่างพระเจ้าไม่มีการแปรปรวนอันเงาซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงพระคัมภีร์ตอนนี้พูดว่าพระเจ้าไม่ใช่นาฬิกาแดด พอเวลาผ่านไปพระองค์ก็เปลี่ยนองศาของความสว่างของพระองค์มีมุมของพระองค์ในที่เปลี่ยนไปพระเจ้าเหมือนกันวันนี้วานนี้และสืบไปเป็นนิจถ้าคนในสมัยโบราณนะครับทางสิ่งใดเห็นพระเจ้าอวยพรคนบางคนในโบสถ์ทำบางอย่างพระเจ้าอวยพรแน่นอนถ้าสมมติท่านทำบางอย่างพระเจ้าก็จะอวยพรท่านเช่นเดียวกันพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงมีแต่ท่านนั่นแหละที่เปลี่ยนแปลงไปและเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการที่ท่านทำบางเรื่องและฟ้าสวรรค์บนชีวิตของท่านมันปิด สิ่งดีทุกอย่างที่อันเลิศทุกอย่างก็เลยส่งมาจากเบื้องบนไม่ได้พี่น้องเข้าใจไหมครับ แต่หลายครั้งนะครับเบื้องบนไม่ได้ส่งมานะครับไม่ใช่เพราะว่า ท้องฟ้าจะเป็นทองสำริดนะครับกั้นทุกอย่างนะครับแม้แต่ไฟเนี่ยก็ลงผ่านมาลงมาไม่ได้นะครับ พระคัมภีร์บอกอีกนะครับนอกจากเรื่องของฟ้าสวรรค์ถูกปิดอีกนะครับท่านจะถูกปิดกั้นทั้งข้างบนและข้างล่างด้านล่างนี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าแล้วฟ้าสวรรค์ ที่อยู่เหนือท่านจะเป็นทองสำริดและข้างล่างแผ่นดินที่ท่านอยู่จะเป็นเหล็กนะครับหมายว่าข้างล่างเนี่ยที่ท่านอยู่จะเป็นเหล็กการไม่เชื่อฟังนะครับนอกจากทำให้ฟ้าสวรรค์นะครับเป็นทองสำริดยังไม่พอนะครับยังทำให้ข้างล่างท่านเนี่ยเป็นเหล็กด้วยนะครับแบบว่าเหล็กเนี่ยเป็นภาพของอะไรครับเป็นภาพของการหว่านพี่น้องเคยปลูกถั่วงอกบนเหล็กไหม พูดง่ายๆทุกอย่างที่ท่านหว่านและลงแรงไปการงานการทำงานทุกอย่างจะเป็นศูนย์ทำอะไรจะไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยเพราะพื้นที่ข้างล่างท่านกลายเป็นเหล็กนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับเหล็กเนี่ยเป็นภาพของความแห้งแล้งความขาดแคลนหว่านเลยลงไปก็ไม่เกิดผลเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเหล็กเนี่ยแห้งและเย็นในพระธรรมมัทธิว14ข้อ12ข้อ13บอกว่าผีโสโครกออกมาจากผู้ใดแล้วมันก็ท่องเที่ยวมาในที่กันดารเพื่อแสวงหาที่หยุดพักแต่ไม่พบผีท่องเที่ยวมาในที่กันดารกันดารคือที่แห้งแล้งคือที่ที่ไม่มีอะไรเลยนะครับที่เป็นความชุ่มชื้นพูดง่ายๆนะครับศัตรูหรือผีมารซาตานสามารถท่องเที่ยวไปในที่ที่แห้งแล้งได้และในที่แห้งแล้งนั้นนะครับเป็นที่ที่ผีมารวิญญาณชั่วท่องเที่ยวไปพูดง่ายๆนะครับเมื่อท่านไม่เชื่อฟังนี่นะครับท่านกำลังอยู่ในพื้นที่ที่ศัตรูเข้าถึงได้ ผีมารซาตานสามารถจ้าเออ้าวคนนี้อยู่ในที่แห้งแล้งพื้นข้างล่างเป็นเหล็กก็เลยเข้าไปพบท่านได้ไปเจอท่านได้ทำให้ชีวิตท่านพังได้ทำให้ท่านมีปัญหาได้ที่ที่แห้งแล้งนะครับเป็นที่ที่ผีวิญญาณชั่วเดินทางไปมาเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนเลยนะครับถ้าท่านนะครับไม่เชื่อฟังพระเจ้านะครับพระพรจะไม่ลงมาจากเบื้องบนข้างล่างก็ยังปลูกอะไรไม่ได้และซ้ำๆนะครับศัตรูยังเข้าถึงชีวิตของท่านได้ด้วยคริสเตียนหลายคนก็เลยโดนผีเข้าคริสเตียนหลายคนเลยมีประสบการณ์ที่ไล่ผีไม่ไปเพราะท่านอยู่ในพื้นที่ของการไม่เชื่อฟังพระเจ้าและพื้นที่ข้างล่างมันเป็นเหล็ก ไม่ต้องสงสัยไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นคริสเตียนอยู่ denomination ไหนเชื่อไฟไม่เชื่อไฟเป็นยังไงทุกคนที่ไม่เชื่อฟัง ทุกคนที่ไม่ฟังพระราชบัญญัติและไม่ฟังพระสุรเสียงบนฟ้าสวรรค์จะถูกปิดและข้างล่างนะครับจะเป็นแผ่นดินเหล็กนะครับ อาทิตย์แล้วผมจบที่ซีอุยนะครับที่บอกว่าแม่ผมบอกว่าใครนะครับไม่เชื่อฟังป๊าป๊าหม่าม้าออกไปนอกบ้านจะโดนซีอุยกินตับนะครับเราก็เลยไม่กล้าออกจากบ้านกันนะครับหมายว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่าการที่เรานะครับไม่เชื่อฟังพ่อแม่นี่นะครับออกไปนอกบ้านนะครับไปอยู่ในพื้นที่ที่ศัตรูสามารถกัดกินได้อยู่ในพื้นที่ที่ซีอุยสามารถมากินตับได้ พี่น้องท่านเจ๋งยังไงเก่งยังไงนะครับเชื่อผมท่านสู้ผีไม่ได้หรอกครับถ้าพระเจ้าไม่ปกป้องท่าน ผมเห็นกี่คนนะครับจะจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนี้นะครับสุดท้ายนะครับถ้าผีรบกวนนะครับถ้าพระเยซูไม่มาช่วยก็โดนรบกวนมาเป็น10 ปีก็ไม่มีประโยชน์ นะครับพี่น้องเข้าใจไหมครับท่านจำเป็นจะต้องเข้าใจจริงๆนะครับว่าท่านจำเป็นต้องอยู่ในบ้านท่านไม่ต้องเชื่อฟังพ่อแม่ว่าซีอุยจะมากินตับนะครับผีจะเข้ามาในพื้นที่ที่ท่านตัดสินใจออกไปนอกบ้านได้นะครับ ผมจะมีโอกาสมาพูดถึงคริสเตียนหลายประเภทนะครับ ที่เป็นภาพเปรียบเทียบพี่น้องการที่เรารู้จักเกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์นี่นะครับทำให้เราเข้าใจว่าทำไม เข้าใจโลกฝ่ายวิญญาณบ้างเช่นเดียวกันนะครับร่างกายที่พระเจ้าสร้างนะครับทำให้เราเข้าใจโลกในฝ่ายวิญญาณในทางการแพทย์นะครับทุกคนเชื่อว่าทางการแพทย์เชื่อว่าทุกคนเนี่ย เกิดมามีเซลล์มะเร็งในตัวพี่น้องรู้ไหมครับเซลล์มะเร็งจะเกิดขึ้นใหม่ๆเรื่อยๆนะครับจนกว่าวันที่เราจะจากโลกนี้ไปนะครับ แล้วทำไมพวกเราที่มีเซลล์มะเร็งถึงไม่เป็นมะเร็งนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า immune system หรือว่าระบบคุ้มกันร่างกาย สามารถทำลายเซลล์มะเร็งอย่างได้ผล 100% และไม่มีผลข้างเคียงเหมือนคีโมนะครับ การเกิดมะเร็งนะครับเกิดจากการที่ระบบคุ้มกันของท่านพังลงและให้โอกาสแก่เซลล์มะเร็งในร่างกายท่านมีโอกาสเติบโตนะครับปัจจุบันทางการแพทย์เนี่ยพยายามศึกษาอย่างหนักเกี่ยวกับระบบคุ้มกันตัวเองเขาหวังว่าเขาจะเรียนรู้วิธีการซ่อมแซมของระบบภูมิคุ้มกันนะครับเพื่อจะสู้กับมะเร็งและสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้มะเร็งชนะได้นะครับโดยธรรมชาตินี่นะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับคนเราเนี่ยมีเซลล์อยู่3ประเภทในร่างกายนี้นะครับประเภทแรกนะครับเขาเรียกว่าเซลล์ดีนะครับเซลล์แต่ละเซลล์เนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกรหัสพันธุกรรมหรือ DNA นะครับเป็นเหมือนลายนิ้วมือซึ่งแต่ละเซลล์ทุกเซลล์ไม่ว่าเป็นฟันหูปากจมูกนะครับจะมี DNA เหมือนกันหมดในร่างกายเดียวกันคนละร่างกายก็มีคนละ DNA นะครับรหัสพันธุกรรมนี้นะครับเวลาสร้างเซลล์ใหม่ๆว่าจะเป็นนิ้วเล็บผมผิวอวัยวะเลือดนะครับอวัยวะเนี่ยจะส่งผ่านข้อมูลตัวเดียวกันเนี่ยส่งผ่านไปที่เซลล์ใหม่เซลล์ประเภทแรกในร่างกายนะครับที่เรามีเขาเรียกว่าเซลล์สุขภาพดีนะครับเซลล์ที่สุขภาพดีนะครับจะใช้พลังงานแล้วก็มีพื้นที่ชัดเจนว่าอยู่ที่ขาอยู่ที่หัวอยู่ที่ตับอยู่ที่ไตทุกตัวนี้นะครับจะมีหน้าที่ทำงานของมันเป็นตับเป็นไตเป็นหัวใจเป็นสมองเป็นปอดเป็นผิวหนังทุกเซลล์ทุกนี้นะครับจะมีการบรรจุ DNA ข้างในเหมือนกันทุกเซลล์นะครับ เซลล์ประเภทที่2เนี่ยนะครับในร่างกายธรรมชาติเลยนะครับ เขาเรียกว่าเซลล์ที่ไม่อยู่กับที่นะครับ เซลล์กลุ่มที่2เนี่ยเราจะรู้จักกันในพวกประเภทเป็นซีสเป็นเนื้องอกนะครับเป็นเซลล์ที่มีรหัส DNA เหมือนกันแต่พี่น้องฟังดีนะครับขาด หน้าที่และขาดพื้นที่หลักในร่างกาย คือพูดง่ายๆนะครับไม่ได้เป็นตับไม่ได้เป็นไตไม่ได้เป็นขาเป็นซีส เป็นเซลล์ที่ไปรวมตัวกันในบางพื้นที่ในร่างกายโดยไม่มีฟังก์ชันการทำงานในร่างกายเซลล์พวกนี้นะครับไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับร่างกายนะครับแต่ที่สำคัญคือไม่ได้ฟังก์ชันอะไรในร่างกายเลยและส่วนนักรวมตัวกันนะครับว่าเกิดเป็นแมลงขี้แมงวันเนื้องอกนะครับดูไม่อันตรายมากนักเซลล์พวกนี้นะครับถ้าไม่ระวังนะครับจะพัฒนากลายไปเป็นเซลล์เนื้อร้ายและสุดท้ายนะครับเซลล์อิสระเหล่านี้นะครับไม่ได้ก่อปัญหามากนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็จะเกิดการกินพื้นที่ที่จำเป็นสำหรับอันอื่นต้องตัดออกนะครับและที่สำคัญเซลล์ประเภทนี้นะครับ sensitive มากนะครับเปลี่ยนแปลงไวกับอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆมาดูเซลล์ประเภทที่3นะครับเซลล์ประเภทนี้เขาเรียกเซลล์มะเร็งนะครับหรือว่าเซลล์นักทำลาย เซลล์พวกนี้คือเซลล์ที่สูญเสียรหัสพันธุกรรมไป เป็นเซลล์ที่ถูกสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะครับพวก oxidation การเผาผลาญที่เกิดจากออกซิเจนทำให้เกิดของเสียขึ้นมาแล้วไปทำลายเซลล์พวกนี้เลยผิดเพี้ยนไปกลายเป็นเซลล์มะเร็งขึ้นมา DNA ผิดแปลกไปนะครับสิ่งเหล่านี้เกิดจากอิทธิพลข้างนอกเซลล์พวกนี้นะครับกินพลังงานมากกว่าปกตินะครับและกินพื้นที่ส่วนต่างๆในร่างกายไปเกาะตามอวัยวะต่างๆคุกคามเซลล์อื่นๆนะครับส่วนอันตรายที่สุดของเซลล์นี้คือตะกละแล้วก็มีความต้องการไม่สิ้นสุดไม่มีเมตตากัดกินเซลล์อื่นอย่างไร้ปราณีนะครับเพื่อตอบสนองความหิวของมัน นะครับมันสามารถเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งปรับตัวข้ามขีดจำกัดได้เขาเลยคิดว่าถ้าเราศึกษาเซลล์มะเร็งอาจจะรู้ แพทย์สมัยนี้ก็คิดว่าจะไปพบความเป็นอมตะเพราะเซลล์พวกนี้ไม่ตายตายยากมากนะครับ เซลล์พวกนี้เขาเรียกว่าเซลล์มะเร็ง พี่น้องเซลล์3ประเภทในร่างกายนี้นะครับสะท้อนคริสเตียน3ประเภทในอาณาจักรหรือในพระวรกายของพระเยซูประเภทแรกนะครับผู้เชื่อที่มีสุขภาพดีนะครับ ท่านนะครับเป็นคนที่เกิดมาโดยความบาปของอดัมก็ตามแต่พระเจ้านะครับเปลี่ยน DNA ท่านให้กลายเป็นคริสเตียนที่อยู่ในพระวรกายของพระเยซูพระองค์นะครับปรับรหัส DNA ท่านด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ใส่รหัส DNA เหมือนกันเข้าไปในร่างกายท่านนะครับ ผู้เชื่อประเภทนี้นะครับจะรับกำลังจากพระเจ้าและมีพื้นที่ทำงานชัดเจนในพระวรกาย จะฟังก์ชันไม่ว่าท่านจะเป็นต้อนรับอาจจะ support ลูกท่านในการมารับใช้พระเจ้าอะไรก็ตามนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือเขามีฟังก์ชันชัดเจนในพระวรกายของพระเยซูนะครับ รับใช้คนอื่นๆทำภารกิจที่รับมอบหมายและมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันทำงานร่วมกันกับคนอื่นอย่าง get along หรือว่าสอดคล้องกันนะครับด้วยการแนะนำจาก DNA ฝ่ายวิญญาณข้างในนี้นะครับทำให้เขานะครับรวมตัวกันรับใช้ในพันธกิจต่างๆนะครับเลี้ยงดูฝูงแกะทำนมัสการต้อนรับคนอาจจะไปตามคนอาจจะล้างจานอาจจะซื้อของมาฝากอาจจะไปทำอะไรบางอย่างนะครับหน้าที่ต่างๆแตกต่างกันนะครับ ผู้เชื่อประเภท2เนี่ยนะครับเรียกว่าผู้เชื่อที่ไม่เป็นส่วนหนึ่งนะครับคนพวกนี้เป็นคริสเตียนแท้นะครับเป็นคริสเตียนแท้นะครับแต่ว่าเป็นผู้เชื่อที่มีจิตใจดีแต่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเองในพระวรกาย ไม่มีฟังก์ชันชัดเจนลอยไปลอยมาในพระวรกายของพระเยซูนะครับไม่ได้มีหน้าที่ที่ทำอะไรชัดเจนในพระวรกายพระเยซูพี่ต้องฟังดีนะครับการไม่มีหน้าที่ไม่ได้แปลว่าท่านไม่ได้ทำนมัสการคือไม่มีหน้าที่นะครับแต่คริสเตียนเหล่านี้นะครับ ไม่มีอะไรที่ชัดเจนในความเป็นคริสเตียนคือพี่น้องอาจจะเป็นหน้าที่อาจจะต้อนรับเฉยๆอาจจะทำหน้าที่บางอย่างอธิษฐานเผื่อที่บ้านไม่มีใครรู้แต่พี่น้องฟังดีนะครับคนกลุ่มนี้คือคนที่ไม่มีหน้าที่อะไรในไม่มีหน้าที่ที่แบบพระเจ้าใช้เขาชัดเจนบางอย่างเขาไม่สนใจว่าพระเจ้าใช้เขาทำอะไรนะครับ คนประเภทนี้ครับสังเกตได้ง่ายในพระวรกายนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีส่วนร่วมรับใช้อะไรเลยในพระวรกายของพระเยซูนะครับผมไม่ได้หมายความว่าต้องมีฟังก์ชันชัดเจนต้องมาตัดต่อต้องมาเทศนาไม่ใช่นะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยวโดนผีหลอกนะครับเขาสนใจดูแลแต่เรื่องตัวเองนะครับนั่งอยู่ในที่สังเกตและจับผิดพันธกิจต่างๆวิพากษ์วิจารณ์การไปมาของผู้คนเป็นคน sensitive เหมือนเซลล์ซีสหรือเซลล์เนื้องอกที่ sensitive กับทุกเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ต่อต้านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็บ่นเก่งทีเดียวนะครับแล้วคนพวกนี้นะครับไม่ว่าจะ มักจะมีคำอธิบายมากมายนะครับในเชิงที่เป็นการต่อว่าสถานนมัสการร้อนเกินไปแต่ไม่ได้แนะนำด้วยใจขอบคุณแต่เป็นบ่นนิดๆนะครับเทศนาการเกินไปสวมายุ่งย่ามกับชีวิตฉันเกินไปนะครับ วันๆนะครับขอเวลามากมายเพื่อจะพูดเพื่อจะบ่นเพื่อจะอะไรให้ information บางอย่างที่ไร้ประโยชน์กับพระวรกายของพระเยซูนะครับใช้เวลาของคนอื่นอย่างมากมายคริสเตียนเหล่านี้มี DNA ของพระเจ้าแต่ไม่เข้าร่วมเป็นอวัยวะใดอวัยวะหนึ่ง ไปรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นเหมือนกลุ่มซีสเป็นเหมือนเนื้องอกในคริสตจักรนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเซลล์ที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตน คนกลุ่มนี้นะครับถ้าไม่ระวังจะพัฒนากลายเป็นกลุ่มที่3นะครับหรือกลุ่มผู้เชื่อที่อันตรายแล้วก็กัดกินผู้เชื่อคนอื่นแรงไหมฮะ ไม่แรงฮะถ้าทำไม่เป็น พี่น้องเข้าใจไหมฮะไม่แรงหรอฮะนี่คือเรื่องจริงดีกว่าท่านเป็นซีสต์หรือเป็นมะเร็ง พี่น้องเข้าใจไหมครับผู้เชื่อที่อันตรายนะครับและกัดกินผู้เชื่อคนอื่นนะครับผู้เชื่อกลุ่มที่2นี้นะครับ ไม่ฟังก์ชันทำหน้าที่ในพระวรกายนะครับและ สูญเสียความเป็น DNA ฝ่ายคริสเตียนออกไปจากชีวิตแล้ว เพราะปล่อยให้ใจนะครับเต็มไปด้วยความขมขื่นผู้เชื่อในกลุ่มนี้นะครับอนุญาตให้การไม่ให้อภัยการขมขื่นมาเปลี่ยนแปลง DNA ฝ่ายวิญญาณของท่าน ข้างในนี่มันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับใจเต็มไปด้วยความขมยากที่จะเข้าได้คนอื่นนะครับเขาหาที่อยู่เพื่อจะดูแลตัวเองเท่านั้นเขาหิวเขาเรียกร้องความสนใจอยากได้ตำแหน่งในโบสถ์พยายามจะควบคุมกิจการงานต่างๆของคริสตจักรใช้ลิ้นใช้พลังงานของเขาเพื่อจะควบคุมสิ่งต่างๆผลักดันความต้องการของเขาเข้าไปในเพื่อนบ้านของเขามี DNA ฝ่ายงานที่ผิดปกติมีรากขมขื่นซึ่งเต็มไปด้วย DNA ของซาตานที่เข้ามาแทรกแซง DNA ในใจของเขา หน้าที่เขานะครับไม่ได้เป็นประโยชน์กับพระวรากายมีแต่สร้างความแตกแยกดูเหมือนจะเป็นแกะนะครับแต่พระคัมภีร์ระบุว่าคนนี้เป็นหมาป่าเป็นมะเร็งทำลายพระวรากายของพระเยซูพี่น้องการที่ผู้เชื่อนะครับพลาดที่จะเชื่อฟังพระเจ้าแล้วก็ปล่อยให้ใจนะครับ DNA ถูกทำลายระบบคุ้มกันในร่างกายท่านพังลงนี้นะครับสุดท้ายนะครับท่านเปลี่ยนจากพื้นที่ในคริสตจักรที่เป็นที่แห่งการให้อภัยเป็นที่แห่งการนินทาจากพื้นที่แห่งการมารับใช้พระเจ้าเป็นพื้นที่แห่งการมาแข่งขันเอาหน้า สิ่งเหล่านี้นะครับเกิดจากการที่ท่านไม่ระวังและสุดท้าย DNA ข้างในท่านมันเปลี่ยนไปใจท่านนะครับร้องเพลงพระเยซูนี่นะครับมันไม่มีความหมายมานานแล้วน้ำตามันเหือดแห้งไปจากตาท่านนานแล้ว ท่านเป็นพวกไอ้คนใจแข็งกระด้างวันมาว่าคิดว่าคนนั้นไม่ดียังไงคนนี้ไม่ดียังไงนะครับใจท่านเนี่ยมันไม่มี DNA ของพระเจ้าอยู่ข้างในไม่มีพระวิญญาณอยู่ข้างในท่านอาจจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งร้ายที่พระคัมภีร์บอกว่ามันรอวันที่จะใช้คีโมบำบัดเอาชีวิตของท่านออกไปจากคริสตจักร พี่น้องเข้าใจไหมครับวันหนึ่งนะครับท่านต้องเลือกเองนะครับท่านจะเป็นเซลล์ที่มีหน้าที่ชัดเจนในคริสตจักรท่านจะเป็นเซลล์ที่ไม่มีหน้าที่ลอยไปลอยมาแล้วไปเป็นก้อนอยู่ตรงนู้นก้อนอยู่ตรงนี้นะครับบางทีเป็นก้อนที่พุงนะฮะเซลล์ไขมันนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยนะครับเป็นเซลล์มะเร็งนะครับที่ไปอยู่ตรงไหนก็ทำลายทำให้พันธกิจต่างๆวุ่นวายไปหมดเลยนะครับพี่น้องถ้าท่านชอบดูละครนะครับท่านคงหมั่นไส้ไอ้ตัวร้ายในละครมากนะ สมัยผมมีมายารัศมี มายารัศมีอีตัวร้าย แกจะทำนางเอกนะครับนางเอกสมัยก่อนเข้าตลาดไม่ได้กลัวทุเรียนตบหน้า นะครับกลัวทุเรียนไปปะทะหน้านี่นะครับใส่ UV protection เลยก็ช่วยไม่ได้นะครับอียามโทษนะอีมายารัศมีแกทำอย่างนี้ได้ยังไง ฉันเกลียดแกทำไมทำเป็นตัวร้ายในนครอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทำไมท่านยังแสดงอยู่ล่ะ ท่านไม่คิดจะเป็นนางเอกบ้างเหรอฮะ นั่นทำตัวเป็นตัวร้ายในละครตลอดเวลาในคริสตจักรมีเรื่องเลยพี่จะเอาอย่างนี้ ฉากนี้ไม่ได้ฉันจะเอาแบบนี้ เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ขอโทษนะฮะช่วยเอาบัตรประชาชนหยิบมาดูท่านจะรู้ว่าท่านเป็นใคร หรือหยิบป้ายที่ลงทะเบียนมาดูอ๋อฉันชื่อนี้นะเองฉันเป็นใครท่านก็ได้รู้ว่าท่านเป็นใครพี่น้องท่านยังไม่ชอบไอ้ตัวร้ายเลยท่านเป็นทำไม เลิกเป็นตัวร้ายในละครสักทีพี่น้องเอเมนไหมครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่านะครับร่างกายของมนุษย์นี่นะครับสามารถสอนบางอย่างเรื่องของความจำเป็นในชีวิตคริสเตียนนะครับร่างกายมนุษย์นี่นะครับสามารถอยู่ได้40วันโดยปราศจากอาหารนะครับโดยแต่เราสามารถอดอาหารที่ถ่ายได้ถึง40วันนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าร่างกายของเรานะครับไม่ อดอาหารมาแรกๆจะอ่อนตัวปวดหัวนะครับแต่ยังอยู่ได้แต่ในทางกลับกันนะครับทางการแพทย์บอกว่ามนุษย์นี่นะครับไม่สามารถอยู่ได้โดยการขาดน้ำเกิน3วัน3วันนี้ตายแง่แก่ร่างกายจะพังอวัยวะล้มเหลวชีวิตฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันพระคัมภีร์สะท้อนนะครับคริสเตียนหลายคนไม่ค่อยอ่านพระคัมภีร์ไม่ค่อยกินอาหารเขาเรียกอดอาหารฝ่ายวิญญาณ นะครับอดอาหารฝ่ายวิญญาณมาประมาณสัก4บางคนเป็นปีแล้วนะฮะไม่เคยอ่านพระคัมภีร์ไม่เคยฟังคำสอนบางคนก็ถามว่าทำไมอาจารย์ไม่สอนหนูเรื่องนี้ บางทีนี่นะครับผมก็พูดกับท่านตรงๆไม่ได้ผมบางทีก็พูดผ่านคำสอนแต่ไม่ได้ระบุเอาเรื่องท่านมาแฉข้างบนหรือมาว่าตรงๆนี่นะครับบางทีก็หลักการบางอย่างผมก็พูดผ่านคำสอนแต่ท่านไม่ฟังไง ก็ท่านไม่ฟังแล้วจะช่วยอะไรท่านได้อะก็ท่านไม่ฟังคำสอนคริสตจักรที่ท่านผูกพันตัวอยู่แล้วผมจะช่วยท่านได้ยังไง พี่น้องเข้าใจไหมครับท่านจำเป็นต้องฟังคำสอนและที่สำคัญนั้นเป็นหลักการบางทีผมไม่ได้มาสอนเรื่องส่วนตัวหรือว่าพูดในหลักการตัวเองผมพูดเรื่องพระวจนะทั้งนั้นแล้วถ้าท่านทำก็เป็นผลดีกับท่านไม่ได้เป็นผลดีกับผม พี่น้องผมขยันทำคำสอนขนาดนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งออก 4-5 กันท่านฟังให้มันทันเถอะฮะ รวมคำสอนคุณหมอไปด้วยนะครับวันๆไม่ต้องทำอะไรมันกว่าซีรีส์อีกนะครับเพราะว่ามีไม้หน้าสามโผล่มาจากจอด้วยนะครับไปมาฟังปักปักปัก นะครับชีวิตฝ่ายวิญญาณก็เช่นเดียวกันนะครับหลายครั้งท่านอดอาหารฝ่ายวิญญาณที่เป็นพระวจนะพระเจ้านะครับแต่พี่น้องเราอดพระวิญญาณไม่ได้ พี่น้องการขาดการทรงสถิตไปจากชีวิต3วันนี้นะครับท่านจะเหือดแห้งอวัยวะฝ่ายวิญญาณท่านจะตายและจะพังทลายไปหมดถ้าขาดการเยี่ยมเยียนแต่สัมผัสของพระวิญญาณสักวันเดียวนะครับใจจะขาดแล้ว นะครับคุณอายบอกว่าถ้าวันไหนนะครับไม่เห็นหลังภรรยาผมไม่รู้อาจจะข้างหน้าจะไม่ชอบอาจจะชอบข้างหลังแทนนะครับไม่ใช่ข้างหลังแบบเป็นไหล่นะเขาชอบมองไหล่ภรรยาตัวเองพอหันหลังหันหน้าไปดูไหล่ทีไรสวยจังแต่พอหันหน้ามา ก็ยังสวยอยู่นะครับแบบว่าแต่พูดจาไม่ดีอาจจะไม่ได้นอนคืนนี้นะครับโบสถ์ยังว่างนะฮะห้องข้างล่างเดี๋ยวผมเตรียมหมอนให้นะครับแบบว่าไงครับ หลายครั้งนะครับขาดการพบคนรักสักวันนะครับใจจะขาดนะภรรยาผมบางทีนะครับหายไปทั้งวันเลยนะครับบางทีเนี่ยหายไป2วันผมคิดไปก็คิดถึงเหมือนกัน นะครับแบบว่าไงครับเมื่อเราขาดปฏิสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับใจเราจะขาดพระคัมภีร์ร่างกายสอนให้เรารู้ว่าเราขาดพระวิญญาณไม่ได้ เราขาดพระวิญญาณไปแค่วันเดียวคืนเดียวก็ไม่ได้เราขาดไปแค่3วันพระคัมภีร์บอกว่าขาดน้ำก็จะตายขาดพระวิญญาณ3วันท่านตายแง่แก่ พี่น้องคริสเตียนหลายคนนี้นะครับไม่เคยให้เกียรติพระวิญญาณพระวิญญาณเป็นโลโก้แปะอยู่บนขวดว่าคริสเตียนรู้จักพระวิญญาณแต่ไม่เคยมีน้ำอยู่ข้างใน ทำไมรู้ไหมฮะเพราะแก้วถ้ามันสกปรกไง มีหน้าไปดูหนังโป๊มีหน้าไปดูหนังที่พระเจ้าไม่ชอบซีรีส์บางอันนี่นะครับเกมอะไรสักอย่างนะครับอะไร ปลาหมึกเกมนะฮะ อะไรท่านรู้ใช่ไหมฮะสควิดดี้นะฮะปลาหมึกเกมไปถึงนะครับ ยิงป้องเฮ้ย อันนี้ตายแล้วฉันขยับนิดนึงฉันตายแล้วมีรูปมารุโกะอยู่ข้างหน้าอันนึงแล้วก็เดินไปห้ามขยับ แล้วมีคนหนึ่งขยับนิดนึงป้องตาย ไอคนที่เหลือก็ มือสั่น พอเลยป้องตาย ป้อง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 ตาย โอ้โหช่างกล้า พาพระวิญญาณไปดูด้วย พระองค์ดูเลยป้องตาย ป้องอาจารย์มันสนุก พระเจ้าก็เลยไม่อยากมาอยู่กับท่านเท่าไหร่ไปดีกว่าไอ้นี่ชอบดูหนังซาดิส บางทีท่านไปดูหนังโป๊นะครับชวนพระวิญญาณไปดูพระองค์ดูเลยดูเลยคนนี้ ผมดูประจำ ชวนพระวิญญาณไปด้วยท่านคิดเหรอพระวิญญาณจะอยู่กับท่าน คนไม่มีมารยาท ชวนพระวิญญาณไปทำเรื่อง ชั่วชั่ว พี่น้องเข้าใจไหมครับ พี่น้องบางคนมีคนหนึ่งพี่น้องท่านหนึ่งพิมพ์มาใน YouTube บอกว่าอาจารย์ดีมากเลยที่ไม่เกรงใจมนุษย์เลย ไม่ค่อยเกรงใจเท่าไหร่ครับเกรงใจพระเจ้ามากกว่าพี่น้องเอเมนไหมครับการละเลยการอธิษฐานนะครับจะทำให้ชีวิตท่านเหือดแห้งจริงๆหลายครั้งนะครับเวลาท่านคุกเข่าลงสองเข่าลงอธิษฐานนะครับมักจะมีสิ่งบันเทิงต่างๆมาดึงเวลาท่านไปจากการอธิษฐานฝ่ายพระวิญญาณนะครับผมชอบมากเลยเวลาทำงานที่นี่ถึงประมาณ5 ทุ่มนะครับทุกคนล้มตัวลงนอนแล้วชาลาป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 านะครับบางคนก็ล้มไปในพระสิริแล้วก็ลึกมากเลยนะครับผมก็เอามือถือไปวางที่ปากเขานะครับก็ยังไม่ตื่นเลยนะครับแล้วก็บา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 นะครับก็หลับไปเลยนะครับถือว่าตายในหน้าที่ ถือว่าใช้ได้อย่างนั้นก็อธิษฐานจนหลับถือว่าตายในหน้าที่ไม่เสียหายอะไรยังใช้ได้อยู่นะครับวันนั้นมีการอธิษฐาน5 ทุ่มนะครับพี่น้องบางคนเปิดไมค์อยู่นะครับทุกคนรับรู้ถึงชีวิตเบื้องลึกของเขาทันที <laughs> มีจังหวะนี้นะครับ อะไรสักอย่างนะครับมีจังหวะที่ดูพริ้วไหวนะครับหมายว่าเขาเป็นคนตั้งใจติดตามพระเจ้าจริงๆ นะครับฮามากเลยนะครับพี่น้องจำเป็นเราต้องดื่มน้ำเอเมนไหมครับสไลด์ที่11เองนะครับ ต่อมานะครับนอกจากบทเรียนจากร่างกายแล้วนะครับผมจะพูดถึงอุปสรรคที่ถูกบันทึกในพระคัมภีร์นะครับว่าอะไรเป็นอุปสรรคทำให้ฟ้าสวรรค์เป็นทองสำริดบ้างนะครับไปด้วยความรวดเร็วนะครับเรื่องแรกคือการไม่ให้อภัยนะครับในมัทธิวบทที่5ข้อ23นะครับบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าท่านนำเครื่องบูชามาถึงแท่นบูชาและระลึกขึ้นได้ว่ามีพี่น้องมีเหตุขัดเคืองข้อใดกับท่านนะครับจงวางเครื่องบูชาไว้หน้าแท่นบูชาและกลับไปคืนดีกับพี่น้องผู้นั้นก่อน ครับ พระคัมภีร์บอกว่าให้วางไว้เพราะไม่ไงไหมครับการถวายเครื่องบูชาพี่น้องฟังดีนะครับการถวายเครื่องบูชาในสมัยเดิมนะครับมีการรับกับไม่รับ พระเจ้ารับเครื่องบูชาและไม่รับเครื่องบูชาแต่ว่าการถวายเครื่องบูชาโดยไม่ให้อภัยคนอื่นพระเจ้าไม่รับเครื่องบูชา สมมุตินะครับโฟร์ทำให้เอลลี่โกรธนะครับไปเหยียบตุ๊กตุนสลามของเอมลี่นะครับแบะเลยนะครับเบนแล้วโฟร์ตัวใหญ่ด้วยเหยียบปุ๊บแบนและแต่เละเละที่พื้นเลยนะครับเอลลี่รู้สึกว่า ทำไมผู้ชาย ตัวโตคนนี้มาเหยียบของของฉันนี่ครับสุดท้ายนะครับเอลี่รู้สึกไม่ให้อภัยแต่พอเอลี่พยายามจะไปแสวงหาพระเจ้านี่นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเอลี่ระลึกขึ้นมาได้ใช่ ฉันต้องวางเครื่องบูชาโทวาโฟสเราให้อภัยเธอนะ ครับเราต้องวางเครื่องบูชาก่อนเพราะการถวายเครื่องบูชาโดยที่ไม่ให้อภัยพระเจ้าไม่ยอมรับพี่น้องเอเมนไหมครับคำอธิษฐานเรานะครับเป็นเหมือนเครื่องหอมบูชาพอเผาปุ๊บพี่น้องฟังดีนะครับเวลาเผาเครื่องบูชาในพระคัมภีร์เนี่ยพี่น้องรู้ไหมนึกถึงอะไร เผาปุ๊บเผาบัวได้อะไรสเต็กไง บาร์บีคิวเลยนะครับปิ้งย่างเลยกลิ่นหอมนี่นะครับพระคัมภีร์บอกกลิ่นหอมเนี่ยลอยขึ้นไปบนสวรรค์ไปที่พระพักตร์ของพระเจ้าหมายความว่าไงครับการเผาเครื่องบูชาครับจะได้กลิ่นเป็นที่พอพระทัยแล้วฟังเรื่องฟังดีนะครับเมื่อโนอาห์ถวายเครื่องบูชานี่นะครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าพอพระทัยและพระเจ้าระลึกถึงพระสัญญา การถวายเครื่องบูชาในคำอธิษฐานนะครับเป็นการทำให้พระเจ้าระลึกถึงพระสัญญาที่มีต่อท่านใช่แล้วเราเคยสัญญาว่าเราจะอวยพรกิฟ ใช่แล้วพอคุณกิฟอธิษฐานกับพระเจ้านะครับด้วยการให้อภัยทุกอย่างนะครับพอเครื่องถวายบูชาไปถึงสวรรค์พระเจ้าลึกถึงพระสัญญาพระเจ้าดีดนิ้วโป๊ะ ปั้งโอ้ฟ้าถล่ม นกคุ้มลอยลงมาถึงระดับเอวยาว1วันเดินไปไม่ถึงพระพรเต็มล้นจนไม่รู้จะทำยังไงกับมีปัญหาว่าไม่รับออเดอร์ได้ไหมทำไม่ทัน แต่จะถวายได้จะ ก็ต่อเมื่อท่านให้อภัย พี่น้องอย่าพยายามอธิษฐานเมื่อท่านไม่ให้อภัยการให้อภัยคือการลืมและไม่พูดถึงในภาษาเดิมหมายว่าไงครับถ้าท่านยังวนถึงเรื่องเก่านะครับที่คนเคยทำผิดกับท่านท่านไม่ได้ให้อภัย การให้อภัยคือการเป็นอัลไซเมอร์ฝ่ายวิญญาณลืมให้หมด ไม่ใช่ลืมไปที่เคยรักกัน ไม่ได้ลืมความผูกพัน แต่ว่าลืมความผิดของเขาเอเมนไหมครับ ส่งกลิ่นหอมไปถึงพระเจ้าพระเจ้าจะลึกพันธสัญญานะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่9บอกว่าเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่าข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอพระนามพระองค์เป็นที่เคารพสักการะโปรดทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์เหมือนที่ข้าพระองค์ยกหนี้ให้กับคนอื่นพี่น้องเอเมนไหมครับ พระเยซูบอกในข้อ15บอกว่าถ้าท่านไม่ยกการละเมิดเพื่อนมนุษย์พระบิดาของท่านจะไม่ทรงโปรดยกการละเมิดท่านเหมือนกันแบบว่าพระเจ้าจะเอาเรื่องท่าน ท่านเคยไปฆ่าคนตายท่านเคยไปล่วงประเวณีพระเจ้าจะเอาเรื่องท่าน ท่านไม่ยกโทษให้คนอื่นท่านไม่มีสิทธิ์ไม่ยกโทษให้คนอื่นพอไม่ยกให้โทษคนอื่นท่านก็ต้องรับโทษเหมือนกันเอาไงเลือกมา พี่น้องเอเมนไหมครับท่านไม่มีสิทธิ์ยกโทษคนอื่นสมมติว่ามีเรื่องโกรธแค้นกันเจอหน้าผมทำหน้า <coughs> หรือแกล้งมองด้วยหางตา ตาก็ตีอยู่แล้ว อาจจะมองไม่เห็นหางตาผม ตาก็ตีขนคิ้วก็ไม่มี มองไปมองมานะครับก็ไม่รู้สึกอะไรนี่นะฮะแต่ถ้าไม่ยกโทษพระเจ้าจะไม่ยกโทษกับท่านเอเมนไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าเยอธิษฐานอยู่นะครับ ถ้าท่านมีเหตุกับผู้หนึ่งผู้ใดคือในทันทีที่ระลึกขึ้นได้นะครับจงยกโทษให้ผู้นั้นเสียเพราะพระบิดาสวรรค์จะยกโทษการละเมิดให้กับท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับพระเจ้าไม่ยกโทษการละเมิดเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับฟ้าสวรรค์เป็นทองสำริดไง เฉลยมา28คือการไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงและกฎบัญญัติไม่เชื่อฟังในการให้อภัยพระเจ้าก็ปิดฟ้าสวรรค์บนชีวิตของท่าน นะครับ2โครินธ์บทที่2ข้อที่10นะครับ ถ้าท่านยกโทษให้ผู้ใดข้าพเจ้ายกโทษให้ด้วยเพราะข้าพเจ้ายกโทษคนใดแล้วนะครับข้าพเจ้ายกโทษให้ผู้นั้นเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายต่อหน้าพระพักตร์พระคริสต์เพื่อไม่ให้ซาตานมีชัยเพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้วพระคัมภีร์บอกว่าซาตานใช้กลอุบายสำคัญคือการไม่ยกโทษพี่น้องฟังดีนะครับมันผ่านไปแล้วกลับไปรื้อเหตุการณ์มันก็ไม่ได้พี่น้องในหัวเรานี่นะครับไม่มีปุ่มกดรีเพย์หรือกดย้อนเอานิ้วสไลด์ไปที่หัวอย่างนี้เหตุการณ์มันก็ไม่ย้อน มันผ่านไปแล้วจะเอาอะไรมากมาย จะยึดมั่นถือมั่นทำไมนะครับถ้ามีปัญหาเพราะอะไรไหมครับเพราะมือท่านนะครับจับลิงนะครับง่ายมากเลยเจาะกะลามะพร้าวกะปิใส่ข้างใน ลิงก็ล้วงเข้าไปในกะลามะพร้าวแล้วก็จับไอ้ถั่วนั้นไว้นะฮะแล้วสุดท้ายนี่นะครับมัน ก็ติดอยู่ตรงนั้นเพราะมะพร้าวมันหนัก แล้วประเด็นคือก็จะมาจับก็พยายามจะดึงออกมาให้เร็วที่สุดแต่ก็ไปไหนไม่ได้เพราะมะพร้าวมันหนักประเด็นเดียวคือท่านไม่ปล่อยมือไง ท่านติดกับดักกลอุบายของมารซาตานให้ท่านจับถั่วในกะลามะพร้าว หน้าที่ท่านก็แค่ปล่อยมันไปเท่านั้น พี่น้องฟังดีนะครับคำโกหกเรื่องนี้คือคำว่ายากไม่มียากมีแค่ทำกับไม่ทำ วันนั้นนะครับพาเสร็จหลุยไปกินไข่เยี่ยวม้าหลุยเป็นคนที่ไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้ามาตลอดชีวิตเห็นวัตถุประเภทหนึ่งสีดำๆเขียวๆนะครับตัวทอดลงไปในมีกะเพรากรอบอยู่ข้างบนนะครับเป็นอย่างดีผมบอกหลุยลองชิมไหม กับไข่เยี่ยวม้าหลุยผู้ไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้า หลุยก็ไม่รู้จะกินยังไงนะครับแต่หลุยเป็นคนที่ดีมากเลยนะครับก็เอาตะเกียบคีบไปแล้วจับเข้าปากพี่น้องมันจะยากอะไรก็มีแค่กินกับไม่กิน ไม่มียากกับไม่ยากมีแค่ให้อภัยกับไม่ให้อภัย พี่น้องเข้าใจไหมต่อมานะครับมีโรคประเภทหนึ่งนะครับชื่อโรค multiple sclerosis นะครับเป็นโรคที่เกิดเขาเรียกว่าโรคปลายประสาทอักเสบนะครับในประสาทส่วนกลางได้แก่สมองไขสันหลังและเส้นประสาทนะครับ โรคนี้นะครับจะทำสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปลายประสาทเราเหมือนกับสายไฟนะครับจะมีปลอกหุ้มเป็นเหมือนพลาสติกนะครับ พลาสติกที่หุ้มเนี่ยในร่างกายเขาเรียกไมอีลีนนะครับจะเป็นการปกป้องเส้นประสาทนับไม่ถ้วนในไขสันหลังนะครับเหมือนกับฉนวนพลาสติกที่ป้องกันสายไฟฟ้าไม่ให้ลัดวงจรนะครับ ทางการแพทย์บอกว่าเมื่อเกิดโรคเขาเรียกว่าปลายประสาทอักเสบนี่นะครับภูมิต้านทานท่านนะครับจะกลับมาต่อสู้และทำลายไมอีลีนออกสุดท้ายนะครับจะกลายเป็นเหมือนเส้นประสาทที่ไม่มีการปกป้องเกิดรอยแผลเหมือนสายโทรศัพท์ที่ขาดและการสื่อสารระหว่าง ประสาทของท่านกับสมองจะถูกตัดขาด พี่น้องพระคัมภีร์บอกชัดเจนนะครับว่าการไม่อภัยเหมือนโรคการอักเสบของปลอกปลายประสาท การไม่อภัยนะครับเป็นการตีลงมากลางใจท่านทำให้การสื่อสารของท่านกับพระเจ้าหยุดลงเหมือนโรคที่เกิดจากโรคปักอักเสบของปลอกปลายประสาทการไม่อภัยนะครับโจมตีโดยตรงที่การอธิษฐาน พระคัมภีร์บอกเมื่อท่านถวายเครื่องบูชาให้ท่านหยุดก่อนหมายความว่าอธิษฐานไปก็ไม่มีประโยชน์ ฟ้าสวรรค์จะเป็นทองสำริดกั้นเครื่องหอมบูชาไม่ให้ขึ้นไปหาพระเจ้าได้แน่ๆหม้อนี้นะครับเวลาต้มแล้วปิด ฝาหม้อด้วยสแตนเลสนี้นะครับไม่มีอะไรขึ้นไปได้พี่น้องเข้าใจไหมฮะ การไม่ให้อภัยเป็นการปิดกั้นพระพรของพระเจ้านะครับพี่น้องอวัยวะที่ถูกตัดขาดจากโลหิตไม่นานไม่กี่ชั่วโมงนะครับจะตาย นะครับแอปเปิลนี่นะครับถ้าวันหนึ่งนะครับออกจากต้นไม่นานนะครับจะตาย คอตนี่จะเคยกินศพแอปเปิล เมนูชอบของคอตนี่จะคือศพแอปเปิลแม่ช่วยทำศพแอปเปิลให้กินหน่อยนะครับก็คือแอปเปิลที่ออกมาจากต้นนานแล้วท่านก็คือกินศพแอปเปิล พี่น้องทุกครั้งที่ถูกตัดออกมาจากต้นทันทีนะครับกลายเป็นศพแล้วพี่น้องเอเมนไหมครับเป็นศพและแค่พยายามรักษาสถานะความหวานให้มันใกล้เคียงผมไปที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมไปที่โบสถ์หนึ่งนะครับที่จัดงานฟื้นฟูคุณหมอวรุณนะครับแล้วผมไปเจอต้นแอปเปิลของแท้ แล้วมันก็มีบางอันมันตกมาที่พื้นนะครับเราก็พยายามไปกระแสะกระแสะนิดนึงก็ตกมา 2-3 ลูกกัดสดๆจากต้นนี้นะครับมันคือรสชาติที่ไม่เคยกินมาก่อนมันคือกินแอปเปิลที่เพิ่งตายสดๆแต่ท่านกินซากศพแอปเปิลที่เน่ามานานแล้วแต่ก็ยังหวานอยู่ยังชอบอยู่พี่น้องหลายครั้งนี่นะครับเราก็พึงใจกับการเป็นศพแอปเปิล เราพึงใจกับการที่เราถูกตัดขาดจากพระเจ้ามานานแล้วเพราะเราไม่ให้อภัยท่านไม่มีสิทธิ์จะไม่ให้อภัยถ้าท่านไม่ต้องการจะเป็นศพ พี่น้องเอเมนไหมครับ การให้อภัยไม่ใช่ทางเลือกนะครับไม่มีคำว่ายากนะครับมีแค่ทำกับไม่ทำพี่น้องการปล่อยคนที่ท่านไม่ให้อภัยไปนั้นนะครับเป็นเรื่องที่ทำให้สุขภาพฝ่ายวิญญาณของท่านดีขึ้นเอเมนไหมครับ